ครับ อันนี้คือข้อสังเกตนะครับ นี่คือคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของพุทธองค์ ซึ่งในพระไตรปิฎกนะครับ ก็จะมีคำอธิบายของสาวกปะปนเข้ามานะครับ นั่นก็คือหลังจากที่มีพระสูตรออกมา และตามต่อด้วยคำอธิบาย พวกนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของสาวกนะครับ ไม่ใช่คำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์โดยตรง ดังนั้นพระไตรปิฎกก็มีคำอธิบายของสาวกสอดแทรกเข้ามานะครับ นี่คือวิชาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของพุทธองค์ก็เป็นวิชาหนึ่ง นั่นก็คือวิชาที่ไม่ตายนะครับ นั่นก็คือกลับสู่สู่ธรรมชาติเดิมนะครับ คือเราไม่ต้องใช้การเดินทางนะครับ การไปกันมาเดินทางออกนอกสังสารวัฏไม่มีระยะทางนะครับ เพราะในนอกสังสารวัฏเพราะในเอกภพนะครับ หรือที่พุทธองค์ได้กล่าวและได้แบ่งออกเป็นสองฝากฝั่งใหญ่ๆนะครับ ฝากฝั่งหนึ่งก็คือสังสารวัฏมีสามผืนนาดังที่กล่าวนะครับ ในสังสารวัฏนั่นก็คือมีเกิดปรากฏนะครับ หนึ่ง เกิดปรากฏนะครับ สอง เสื่อมปรากฏนะครับ สาม ตั้งอยู่ และปรากฏการณ์อื่นๆนะครับ เสื่อมเรื่อยๆก็แก่ เสื่อมเรื่อยๆก็เจ็บนะครับ เสื่อมที่สุดก็ตาย ตายไปแล้ว ก็ ส่วนใหญ่ ก็จะอยู่ใน ภพหรือผืนดาเลว อยู่ในทุกขติ วิบากนรก นะครับ ถึงแม้ท่านจะสำเร็จ วิชาแพทย์ วิชาวิศวกร หรือ วิชาต่างๆนะครับ เป็น วิชา ของปุถุชน ใช้ในการประกอบสัมมาชีพ ก็ตามนะครับ วิชาพวกนี้ ก็ไม่ได้ช่วย ให้ท่าน ออกจากสังสารวัฏ